เอออ่ะทีมสุดท้ายละ ทีมสุดท้ายแล้วเดี๋ยวกูจะไปเปิดกล่องเคาน์เตอร์แล้ว MiTH ทีมสุดท้ายแล้วครับ
อืมตอนเป๊ปซี่เลย
ใช่ใช่ เอ็มเหลืองทำไมทีมท้าย เขาโดเนทไว้ อำนาจเงินครับ ทอยเรตติ้งสู่4ครับ คือเหตุผลเดียวเลยนะ ที่ผมให้โลกนันเป็น MVP ของซีซั่นนี้ ก็คือ ทวายเรตติ้งสูสีกันใช่ปะแต่คุณไปย้อนดูว่าโลกนันอ่ะตายก่อนบ่อยมาก แต่ยังแบก ทวายขึ้นมา ทีมที่มีคนเยอะที่สุดในประเทศ นึกออกไหม ตายก่อนไวจริงๆ กู-3ไม่พักเหมือนกัน ใช่ คือถ้าเอาแค่เรตติ้งทวายบวกกับ time survive ที่ยังอยู่ในเกมอะเท่ากับว่า มันทำไว้สูงมากไง ใช่ ถ้าลงนานได้เล่นคืออันดับจะดีกว่านี้ ถูก ก็ต้องไปแก้กันเอา นะสำหรับ FC เอ้ยสำหรับหลังบ้าน ข้อเสียเหรอแน่นอนละ performance ไอ้เหี้ย ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งคือ team play team play team play แปลกๆ timing ในการเล่น timing ในการ move ตาย move โฟกัส อันนี้ผมให้เป็นข้อเสียประมาณสัก5ข้อ อ๋อ position ใช่ครับ position ไม่ดี ไม่ดี เพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าบางทีแบบเหมือนตันๆ หรือว่าแบบว่าข้อมูลยังไม่มีอ่ะ เรียบร้อยแตกอุ้ยนี่เราลืมใส่เรื่องของ info เข้าไปนะ แต่จริงๆถ้าเกิดว่านับว่าทีมไหนที่ info ดีๆเนี่ยผมให้แค่1 2 3 4 5เนี่ยประมาณ5ทีม นอกนั้นคือ info แบบ ไม่ดีนะ อย่างของ MiTH นี่ info ก็ถือว่าเป็นข้อเสียเหมือนกันนะ อันนี้ position info ไม่ดี เป็นข้อเสีย โดยที่ จุดที่ผมมองว่าเป็นข้อเสียแบบว่า หนักเลยก็คือ info หนักเลย position อ่ะมันต่อเนื่องกับ info ไง คือถ้า info แน่นหรือว่า timing แน่นอะไรเงี้ย มันก็จะ เล่นไม่ยากเท่าไหร่ แต่ว่าพอ info แย่ ทีนี้มันก็รวนไปหมด line move ก็ โดนตัด timing ก็ โดนตัด อะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมหลักๆอะ info คือถ้านับนะ ใน1 2 3 4 5 top 5นะผมใน top 5นะ ผมว่า info ของ Made in Thailand อะน่าจะอ่อนที่สุด เพราะอย่างเนี่ยง่ายๆเลย ที่เราคุยกันว่า Q Confirm Secure พื้นที่แข็งสุดใช่ไหม info แน่นใน top 5 ก็คือแน่นหมด เราก็เลยมามองย้อนว่าสิ่งที่มัน กระทบออกมาในเรื่องของ info ที่อ่อนที่สุดใน top 5 ก็คือเรื่องของ placement point อย่าง e Arena เนี่ย เรื่องของความนิ่งก็เลยอาจจะมีทำแต้มหายไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่า e Arena เนี่ยได้ kill เยอะไง พอ info ตรงนี้น้อยปุ๊บ เรียบร้อย1 1 3 1เท่านั้นเอง ถูกไหม Q Confirm หา kill ได้อ่อนที่สุดใน 5 ทีมนี้ เอเดน่าเล่นง่ายและมิด เมืองเดี๋ยวนะใช่ แรงไปป่ะ <laughs> ผมไม่ยอม มึงไม่ต้องไปยุ่งกับอันดับ4เขาหรอกเนี่ย เอาจริงไอ้เฟรมมึงเชื่อพี่ดิ อันดับ4ไม่ใช่ปัญหาของเองเว้ย ตอนนี้นะ จริงๆจริงพี่ว่า ไม่ใช่ธุระดีกว่า อันดับ4ไม่ใช่ธุระดีกว่า ลองดูดีๆ มีอะไรที่ต้องกังวลกว่านี้ นึกออกไหม โอเคไหม หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก ใบแดง นะ เปิดกล่อง เดี๋ยวจัดให้ X มาดูที่ข้อดีก่อน นะ ผมให้นะ option ผมชอบ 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 เปิดกล่องรู้แล้ว กูรู้แล้ว เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิ Option skill play skill play Q KS KS เนี่ย แม่งต้องมานั่งชั่งใจกันใหม่นะเว้ยว่า kill steal เขาได้เยอะกว่าหรือโดน steal เยอะกว่า นึกออกปะ ได้เยอะกว่าใช่ไหม ได้มากกว่านั้นเอาไป อ่ะนั่นน่ะสิ <laughs> แต่โดน kill steal ก็เยอะถูกปะ โอ้โหโดน kill steal ไป24ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ aggressive ไหมอะมิด ไม่นะคือ ถ้าเป็นช็อตที่ aggressive เข้าไปอะส่วนใหญ่จะหน้าหงายกลับมา ส่วนใหญ่นะ แต่ถ้าเล่นแบบ passive อะ มักจะได้ การยืนโซน มินเมย์เหมือนกันนะไอ้เหี้ยการยืนโซนอะ การยืนโซนผมให้ ไอ้เหี้ยเอ้ย การยืนโซนผมให้ตรงนี้แล้วกัน วงไม่เข้าด้วยปะ เพราะพวกมูดก็วงไม่เข้านะเว้ย มันนับไม่ได้อะเรื่องวงอะ ไม่นับอะจริงๆรอชมเปิดกล่องครับรู้มากครับดิมึงเนี่ย ที่ลงใหม่ด้วยก็ไม่นับอะ นับไม่ได้เพราะว่าทุกคนมีเวลาเตรียมตัวเท่ากันถ้าเกิดจะย้ายที่หรืออะไรมันก็มีทีมที่ย้ายบ้านย้ายอะไร <laughs> วงไม่นับนับสองไก่ที่จานเฟรมเจอพอนี่เป็นไง มึงไม่จำกันหรอกเวลาเฟรมเจิมเข้าเจิมอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันพูดไม่ได้เว้ย วงไม่เข้าไม่งั้นจะมีเรื่องของ line move ทำไมเรื่องของ timing move ทำไมถูกไหม mid option อ่ะ combo สำหรับคู่หูที่แบบเข้าปะทะนะดี ดีเลย มีอะไรอีกวะข้อดี MiTH แต่ไม่ใช่ว่าข้อดีน้อยน้อยกว่าข้อเสียแล้วจะไม่แบบ คือไม่ดีนะคือตรงเนี้ยมันคือพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะข้อดีของเขาเนี่ย เรื่องของการหา kill เรื่องของเนี่ยอย่าง kill เนี่ยผมให้แบบ ระดับแบบ3ดาวเลยอ่ะ3ดาว4ดาวเลยอ่ะ คอร์สกันนับไหมเหรอส่วนใหญ่ไม่อยู่ครบ4ให้คอร์สเลยเต็มที่เนี่ย combo 2ตัวหน้า ลากแรง นับไม่ได้ว่ะเพราะว่า ใน top 5ก็ถือว่าไม่เยอะ นึกออกป่ะ เฮ้ยเฮียก็ไม่ได้อีกอะ performance ได้ทั้งคู่นะ ได้ทั้งข้อดีและข้อเสียคือ วันไหน peak ก็ peak มาเลย แต่ก็ดีขึ้นนะเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยจะ peak มาวันสองวันให้พวกมึงตื่นเต้นว่าแบบเฮ้ยกูกลับมาแล้วกู comeback แล้วแล้วหลังจากนั้นก็จะเหี่ยวไปเรื่อยๆแต่ตรงเนี้ยไม่ใช่คือมาปุ๊บแล้วรักษา performance ได้ยาวๆ นึกออกป่ะ อันนี้คือก็เป็นข้อดีและข้อเสียเหมือนกันเพราะว่าในช่วงที่ drop ก็ drop ไปหายไปเหมือนกันและดันไป drop ในช่วงที่แบบต้องการแต้ม เป็นแฟนคลับประมาณนี้แหละอันนี้เราดีเบตกันแบบด้วย fact อยู่แล้วไง เนอะไหมคือไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับหรือว่า คนที่เชียร์ทีมอื่นอ่ะเป็น hater อ่ะต่อให้เป็น hater หรือว่าเป็นแฟนคลับอ่ะอันนี้เราพูดกันในมุมที่แบบว่า มันนั่งคุยกันอ่ะมันก็น่าจะประมาณนี้แหละนะ มีคนเคยเถียงผมว่า MiTH เหมือนแมนยูผมเชื่อนะเพราะมาเก่งๆอยู่ดีแพ้ 7-0 ไอ้เหี้ยก็เหมือนที่บอกอ่ะ ไอ้สัตว์ไอ้อะไรนะที่เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะ บุรีรัมย์อ่ะบุรีรัมย์เหมือนลิเวอร์พูลอ่ะก็จริง ถูกไหมล่ะ ไม่หมายถึงว่า MiTH เหมือนแมนยูเข้าใจแต่ว่า บุรีรัมย์เหมือนลิเวอร์อย่างเงี้ยก็ถูกปะล่ะ วิวเยอะตายทีหายไป 20K เฮ้ย YouTube เท่าเดิม YouTube 35,000 ยิงดุยิงดุก็นี่ไงเรื่องของคิวเรื่องของอะไรพวกเนี้ยคือยิงดุ option สวยงามเลย ขอฟอร์มแต่ละคนใน SS นี้หน่อยครับจานหยุดหูเสร็จ9โมงนะไอ้เหี้ย เอาแต่ละคนนี้จบ9โมงนะ ไอสัตว์ไม่ต้องเปิดละกล่องอะไอ้เหี้ย พูดถึงเอโคซิตหน่อยย้ายมาดีดีครับ มี Impact นะมี Impact เยอะมากเพราะว่าการที่เขาย้ายมาแล้วก็อันนี้นี่คือจบแล้วนะครับทั้งหมด16ทีมการที่เขาย้ายมาแล้วเขาเรียกว่าอะไรวะ ทางด้านของ MiTH ฟอร์มดีขึ้นส่วน T5 ก็อย่างที่เราเห็นว่ามีอาการเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็ ไม่แปลกนะ ที่จะมองว่าดี